เย้
เย
กลับมานะคะ
้
ชั่วโมงที่ 2 แล้วค่ะ อย่างที่เกริ่นไปว่าวันนี้เนี่ยเรามีหนึ่งศิลปินมาพูดคุยกันนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างทิชาแล้วด้วยต้อนรับน้องปุยเมฆค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้วันนี้มาแบบสดใสเลยทีเดียวนะคะ
สดใสสีแดง
อ่ะก่อนอื่นให้ปุยเมฆค่ะทักทายแฟนๆชาว
ค่ะ
MellowPOP แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะชาว MellowPOP ทุกคนนะคะ ปุยเมฆนภศรนะคะ หรือว่า PUIMEKSTER จากค่าย Love Is Entertainment ค่ะ
เย้ นี่เห็นไหมเขามีชื่อ AKA นะจ๊ะปุยเมฆสเตอร์
ใช่คือปุยเมฆอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ปุยเมฆต้องเป็น PUIMEKSTER
ทำไมเออพี่ขอถามหน่อยสิทำไมถึงได้เป็นชื่อนี้อะ
<laughs> คือจริงๆแล้วเอาคำตอบแบบดาราทั่วไปหรือคำตอบจริงๆ
เอาจริงๆดีกว่าพี่ว่ามันกว่า
คืออ่ะอันหนูแบบเกริ่นแบบดาราก่อนละกันคือถ้าดาราก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบฮิปสเตอร์แล้วก็เลยเป็น
ได้ค่ะ อ้าว
PUIMEKSTER อะไรอย่างงี้แต่ถ้าจริงๆอ่ะคือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนตอนหนูเด็กๆเลยอ่ะเมื่อก่อนมันมี AF ใช่ไหมคะ
ค่ะ
AF 2พี่บอยพิษณุ
อ่า
เมื่อก่อนพี่บอยพิษณุเขาเคยหนูเป็นติ่งพี่เขาตอนเด็กๆใช่แล้วเขาก็เคยออกอัลบั้มชื่อว่า
อ๋อเหรอ
The Boyster หนูก็เลยเอาสเตอร์มาจากเขาตั้งแต่ตอนสมัยที่หนูอะเล่น
เฮ้ย
Facebook เพราะเอ้ยไม่ใช่เล่นไฮไฟ
โอ้โห
ใช่แล้วคือแบบชื่อไฮไฟหนูอะชื่อว่า PUIMEKSTER ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วพอหนูแบบเออมันเปลี่ยนแพลตฟอร์มใช่ไหมมันเปลี่ยนมาเล่น
ค่ะ
IG อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเขียน PUIMEKSTER ต่อ
อ๋อเอาชื่อนั้นมาใช้เลย
แล้วหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะแบบจะเป็นศิลปิน <laughs> หนูก็เลยยึดชื่อปุยเมฆสเตอร์มาเลยใช่ค่ะ
ใช้ชื่อนี้เลยเพราะว่าตอนที่เราแบบว่าลอง cover ใดๆใน YouTube คือใช้ชื่อนี้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็คือชื่อช่อง YouTube ก็เป็น PUIMEKSTER ชื่อ IG ก็เป็นปุยเมกสเตอร์หมดเล่ย
นี มาจากพี่บอยพิษณุนั่นเองนะคะพี่บอยนี้พี่ว่ามีเกิน10
ใช่ค่ะ
ปีนะ
โอ้ 20แล้วค่ะแล้วก็หนูเห็นเขาไปออกรายการเขาบอกเขาอยู่วงการมา20
อุ้ยเกิน
ปี
ใช่ไง
แล้วหนูก็ตกใจเพราะว่าหนูก็ติ่งเขามาตั้งแต่ตอนนั้น
เฮ้ยแต่หนูยังดูเหมือนแบบเพิ่งอายุ20ได้ไม่นาน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แต่จริงๆก็คือแบบว่าความ
ใกล้เลขสามแล้ว
เฮ้ยจริงป่ะ
28แล้วค่ะ
เฮ้ย หน้าหนูไม่ถึงหน้าหนู 22พี่พูดเลย
จริงเหรอโอ้สาธุค่ะ
อ่ะนอกจากจะแบบทำงานหลากหลายดูแลตัวเองดีด้วยนะคะอ่ะถ้างั้นอัปเดตชีวิตหน่อยดีกว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
อ่า ได้ค่ะก็ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงไปชื่อว่าเพลงนี้ยังเป็นของเธอค่ะแล้วก็จริงๆช่วงก่อนหน้านี้คือไม่ได้ปล่อยเพลงมาประมาณเกือบปี
ค่ะ อืม
เพราะว่าห่างหายจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ไปก็ประมาณแบบเป็นเกือบปีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีหายไปเรียนปโทมา
เกือบปีเลยเนาะ
<laughs> อันนี้เพิ่งจบปโทผิวหนังจากที่ธรรมศาสตร์มาค่ะก็เลย
นี่ไงเห็นไหม
ใช่ก็เลยแบบว่าเออก่อนหน้านี้ยุ่งนิดนึงแต่ตอนนี้แบบดีแล้วทำ
ค่ะ จบแล้ว
thesis จบอะไรจบแล้วก็เลยแบบอ่ะมาปล่อยเพลงดีกว่า
โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะขอย้อนไปหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นแบบเหมือนไปเรียนเพิ่มเติมมาที่ต่างประเทศด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ไปที่ไหนมาบ้าง
ไปที่ไมอามี่กับที่สวิตเซอร์แลนด์มาค่ะใช่อเมริกากับสวิตเซอร์แลนด์ใช่คือจริงๆมันก็อยู่ในหนึ่งในหลักสูตรของปอโทนผิวหนังเนี่ยแหละใช่เขาก็จะมีให้เหมือนเป็นการไป
สองที่เลย อื ม
elective ต่างประเทศเพื่อไปดูว่าแบบว่าเออเทรนด์การทำผิวหนังหรือว่าโรคทางผิวหนังของแต่ละประเทศเนี่ยเขามีวิธีการรักษายังไง
ค่ะ อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ม อ่ะไหนๆก็อยากรู้ส่วนตัว <laughs> เพราะเราเป็นคนพบแพทย์อยู่ตลอดอยู่แล้วเทรนด์ปีนี้เป็นยังไง
อ่า เทรนด์ปีนี้เหรอคะ
ค่ะ
ก็คนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ว่าจะดูแลในแง่ว่าเน้นความเป็นธรรมชาติ
อืม อ่า
อ่า ใช่ก็เลยจะเป็นแบบปีนี้การทำหัตถการที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น biostimulator จะมาแรง biostimulator คือเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ อ่ะ
ของตัวเราเอง
ค่ะ
เป็นการแบบฉีดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้แบบ
อืม
พวกผิวหนังพวกอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้น ในความเป็นธรรมชาติของตัวเราเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนของตัวเราเอง
อืมอืม เหมือนร่างกายเรามันก็ผลิตขึ้นมาเอง่ด้วย
ใช ปีนี้ก็จะเป็นเทรนด์นั้นคือก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบฟิลเลอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ซึ่งฟิลเลอร์มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันแบบบางทีแบบบางคนเติมเยอะไปอาจจะไม่เป็นธรรมชาติอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยแบบ biostimulator มาแรง
อ๋อนี่ไง
อ่าใช่ อันนี้คือพอดแคสต์สุขภาพหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้มาโปรโมทเพลง
ใช่เราเปลี่ยนละเราเปลี่ยนรายการละ <laughs> ไม่ใช่อยากรู้สึกเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าเออต้องดูแลตัวเองหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นเทรนด์จริงๆเนาะที่ทุกคนหันมาดูแลตัวเองแล้วก็ถึงจะทำอะไรก็ตามแต่ว่าก็พยายามจะทำให้มันดูเป็นธรรมชาติ
อ่า ใช่ค่ะ อืมอืมอืม ใช่ค่ะ
ที่สุดนะคะเอาล่ะเรื่องนี้พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะเพราะจริงๆแล้วเราจะมาโฟกัสที่ซิงเกิลใหม่ของน้องปุยเมฆนะคะวันนี้กลับมากับซิงเกิลช้าๆบ้างละ
ใช่ <laughs> อ่า ใช่ค่ะ
เศร้ามาเลย
ใช่เพลงนี้ยังเป็นของเธอก็เป็นเพลงจริงๆมันถามว่ามันเศร้ามากไหมมันก็ไม่ได้ดิ่งมากแต่ว่ามันจะเป็น
อืม
way แบบเหงาๆคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างงี้มากกว่าก็คือเป็นเพลงความหมายของเพลงเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของคนที่แบบเหมือนแบบเวลาเรา
คิดถึง ค่ะ
ผ่านช่วงระยะเวลาการมีความรักหรือว่าการแบบตอนเด็กๆเราชอบฟังเพลงอะไรอินเพลงอะไรหรือเวลาเรามีความรักเราแบบเคยส่งเพลงนี้ให้ใครอินเพลงอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เหมือน ความสัมพันธ์นั้นมันจบลงมันผ่านมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เกือบลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความรู้สึกเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกเหล่านี้มันผูกกับเพลงอยู่
อ่า
เมื่อวันใดที่เพลงเพลงหนึ่งมันเพลงเหล่านั้นอ่ะมันดังขึ้นมาแบบอาจจะแบบไปได้ฟังโดยบังเอิญอาจจะแบบแอปพลิเคชัน
ค่ะ อ่ะ
run มาหรือว่าไปฟังตามวิทยุอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเปิดขึ้นมาเราก็เหมือนแบบ warp กลับไปในช่วงเวลาเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะคิดถึงคนคนนั้นด้วย
ใช่เหมือนแบบอย่างในเพลงมันก็จะมีเนื้อเพลงว่าแบบเออ เกือบลืมไปแล้วว่าเราเคยรักเธออะ
อื
แต่ว่า
ม
วันเนี้ยเพลงนี้มันดังขึ้นมาเราเลยแบบเออเหมือนความรู้สึกเหล่านั้นมันกลับมา remind เราอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเพลงนั้นอยู่ในใจ
ใช่ ใช่คือคิดว่าทุกคนน่าจะต้องมี moment นี้อยู่บ้าง
นี
ใน่
ปุยเมฆมีเป่า
มีค่ะมีหลายเพลงด้วย
จริงขอยกตัวอย่างสักหนึ่งเพลง
<laughs> โอ้ยยกตัวอย่างเหรอโอ้ยยกตัวอย่างไปเดี๋ยวเจ้าของเพลงเขาจะรู้หรือเปล่า
ก็รู้ เอาลองสักหน่อยสิเผื่อเขาอาจจะแบบไม่ได้ฟังอยู่อะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ เออเพลงอะไรดีอ่ะจริงๆมีหลายเพลงเลย <laughs> แล้วแต่ว่าคนไหนเพลงอะไร <laughs> เอาเพลงนี้ละกัน
ค่ะ
อ่าอะไรนะทุกนาทีที่สวยงามของพี่นนท์
โอ
อ่าเคยมีคนส่งเพลงนี้ให้
้ จริงเหรอ
เออ
จริงๆเพลงนี้ยังไม่ได้นานมากนะประมาณปีที่แล้วเลยไห่มคะ
ใช่ ใช โอ้ประมาณน่าจะ 2 ปีใช่
2 ปี ประมาณ2 ปี
ค่ะ
แล้วตอนครั้งแรกที่เราได้ฟังอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้างพอเขาส่งมาให้
เออ คือก็เป็นเพลงที่แบบโอ้ยเหมือนเขาดูรักเราเนาะแบบว่าเราดูเป็นแบบทุกนาทีที่สวยงามของเขาอะไรอย่างงี้
ของเขา ค่ะ
เออแต่แบบเหมือนแบบอ่ะมันก็ผ่านช่วงเวลาโน่นนี่นั่นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ด้วยความที่เพลงเพลงเนี้ยมันเป็นแบบเนื้อหามันก็ค่อนข้างที่จะกินใจอะไรเงี้ยเราก็จะอินใช่ไหมแล้วพอเวลาผ่านมาความสัมพันธ์จบลงไปอะไรลงไปแล้วพอเรากลับมาย้อนฟังเพลงนี้อีกครั้งอะความรู้สึกเหล่านั้นที่แบบเอ้ยเรา
อืม ค่ะ อืม
move on ได้แล้วอะ แต่ว่าพอวันหนึ่งที่แบบเพลงนี้มันอยู่ดีๆมันเล่นขึ้นมาเราก็จะแบบมีความรู้สึกกลับไปคิดถึงบรรยากาศเก่าๆบ้างอะไรอย่างนี้เป็นความรู้สึกลึกๆในใจที่เราอาจจะลืมไปแล้วว่ามันแบบ
อ่า อ่าเออเออ
เคยรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเศร้าดิ่งอะไร
ใช่มันไม่ได้เศร้ามันแค่แบบนึกถึงช่วงเวลานั้นเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่
คิดถึง นี่นะคะอยากรู้ inspiration เพลงนี้อะค่ะมาจากไหนเอ่ย
อืมมาจากตัวหนูเองเนี่ยแหละที่เป็นคนชอบฟังเพลงแล้วก็เนี่ยแหละเป็นคนแบบเวลาฟังเพลงไหนก็จะนึกว่าเอ้ยเพลงเนี้ยเราเคยฟังนะช่วงไหนอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบอะตอนมัธยมมันก็จะมีสมมติแบบย้อนกลับไปมัธยมเนี้ยมันก็จะมีเพลงที่ฮิตสมัยมัธยมที่เราแบบแอบชอบรุ่นพี่แล้วเราแบบอะฟังแล้ว
เออเออ
พอมันผ่านมาเนี่ย10 ปีแล้วเราก็แบบเพลงนี้มันรันขึ้นมาอีกครั้งเราก็จะนึกถึงแบบจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นในแนวคู่รักก็ได้นะมันอาจจะเป็นแบบบรรยากาศตอนเราเรียนมัธยม
อืม
บรรยากาศตอนเราเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่เพลงเหล่านั้นมันเคยแบบฮิตในสมัยนั้นแล้วพอเรากลับมา
อืมอืม ค่ะ
ฟังในช่วงนี้เราก็จะนึกถึงช่วงเวลาเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะ อ่าก็เลยเป็นไอเดียเพลงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
มีใครบ้าง
ก็ได้เป็นพี่น้ำตาลจินวราค่ะมาช่วยเขียนเพลงให้ช่วยแต่งทำนองแล้วก็มีพี่แบงค์เดอะสูค่ะก็เป็นหนึ่งในทีมเพลง
ค่ะ
Love Is เนี่ยแหละก็คือช่วยกันทำดนตรีช่วย produce ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งหนูก็ร่วมงานกับทั้งพี่น้ำตาลทั้งพี่แบงค์มาตั้งแต่
อื ม
ซิงเกิลที่แล้วและตั้งแต่โลกหมุนรอบเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอได้มาร่วมงานกันซิงเกิลนี้อีกก็เหมือนเข้ามือกันมากขึ้น
อ๋อ อ่ะ
คุยกันรู้เรื่องง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ เพราะว่าเท่าที่ฟังอะอย่างตัวดนตรีเองอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก
ใช่ เป็นแบบเหงาเหงา
เออ
เศร้าๆอะไรอย่างงี้
เน้นที่เสียงร้องของเรากับเนื้อหาของเพลงมากกว่า
ใช่ เนื้อหาของเพลงค่ะใช่
ถ้าอย่างนั้นลองยากป้าเข้าห้องอัดอะ
ยาก คือถือว่าเป็นซิงเกิลที่หนูให้ติดอันดับว่ายากแบบยากเลยอะเพราะว่าด้วยความที่มันต้องใช้ตัว
ค่ะ เออเออ
inner ของเราเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ทำการบ้านเยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็ตอนเข้าห้องอัดก็ต้องแบบ สวดมนต์
<laughs> feel ทำสมาธินิดนึง
<laughs> เออใช่ใช่
นะคะมีใครมาช่วยคุมอัดไหมหรือว่าเป็นแบบ vocal coach อะไรอย่างงี้
อ่ามีค่ะมีพี่ป๊อปปี้ทีทรูวัน
โอ
มาพี่ป๊อปปี้มาช่วยอัดใช่จริงๆเป็นงานแรกเหมือนกันที่เพิ่งเคยเจอพี่ป๊อปปี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะเราก็ฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กๆเนาะเออใช่แต่ว่าได้ร่วมงานกันก็
้ อ่า ค่ะ
happy ค่ะสนุกสนาน
เขาโหดไหมลองเมาส์หน่อยสิว่าแบบใส่
พี่ป๊อปปี้เหรอ
detail เยอะไหมอะไรอย่างงี้
มีการใส่ detail แต่ว่าไม่ได้เป็นคนโหดเป็นคนใจดี
อืม อืมอืม
แต่ว่าอัดนานอยู่
กี่ชั่วโมงได้คะ
ประมาณน่าจะ4ถึงเกือบ5 ชั่วโมงอะ
โห
ใช่ ปุ้ยแม่ว่าเพลงช้าเพลงเศร้าอย่างเงี้ยอัดนานกว่าเพลงเร็วเพลงสดใสอะไรเงี้ย
อืม จริง
ค่อนข้างมากเลยใช่ใช่ใช่เพราะว่าด้วยความที่
เนาะเนาะ
มันต้องสื่ออารมณ์อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยจะต้องแบบละเอียดกว่านิดนึงอะไรอย่างงี้
มีท่อนไหนไหมคะที่แบบร้องวนอยู่นานมากไม่ผ่านสักที
ร้องวนอยู่นานมากเหรอ
ทำไงดีนะ ใช่
จริงๆไม่มีเพราะว่านานทุกท่อน <laughs> แต่ว่ามันจะมีแบบช่วงแรกๆคือหมายถึงว่าเดินเข้าห้องอัดไปแล้วแบบช่วงแรกที่อัดเลยอะไรเงี้ย
ทุกท่อนเลยอะค่ะ อ๋อ
หนูจะมันจะแบบ เราทำใจมาแล้วว่าเราต้องแบบมี feeling ร่วมใช่ปะ
อืม
อัด verse แรกแบบน้ำตาไหลเลย
จริงป่ะ
<laughs> ใช่ อัด verse แรกแบบมันร้องว่าไม่รู้ว่านานเท่าไรแล้วที่เราต้องจากกันไม่หวนคืนกลับมา
อืม
คือแบบเนื้อเพลงมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ
ก็เศร้านะ
เศร้าเออแล้วพอเรานึกถึงแบบอ่ะภาพวันเก่าๆหรืออะไรอย่างงี้คือโปรดิวเซอร์เขาก็จะบอกให้เราแบบเวลาเราร้องให้เรานึกภาพนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอ่ะจุกอยู่ข้างในมีน้ำตาเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ก็จะต้องแบบอ่ะพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าปกติเวลาแบบถ้ามันร้องไห้แล้วมันร้องเพลงมันจะเสียงมันจะอู้อี้ใช่
อืม ค่ะ เสียงมันจะสั่นๆนิดนึงเนาะ
มันจะไม่สามารถไปต่อได้ก็เลยแบบอัดกลับมาตั้งสติแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปอัดใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่
ค่ะ อ๋อ โอ้โหไม่ง่ายเลยนะงานนี้อัดกันนานมากแต่ว่าก็ถือว่าเราได้ใส่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
detail ได้ใส่อารมณ์ลงไปในเพลงนี้จริงๆนะคะมาถึง
ใช่ค่ะใช่
MV บ้างดีกว่า
อ่า
MV ก็เล่นเองด้วยเพลงน
MV เล่นเอี้งด้วยค่ะ MV ก็อ่าเศร้าๆเหงาๆแล้วก็ได้พี่ลีฐานัทมาเป็นพระเอก
อืม
MV ให้ค่ะจริงๆก็
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า part เพลงกับ part MV เนี่ยหนูรู้สึกว่า part MV ง่ายสำหรับหนูเพราะว่าเราอ่ะเราเป็นนักแสดงมาก่อนใช่ไหมแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับการแสดง
เพราะว่า ค่ะ อืม
มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าใน part นักร้องเหมือนเราเพิ่งเข้ามาทำได้ไม่กี่ปีอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
กดดันกับเรื่องเพลงมากกว่า
อ่า
ตอน MV ก็ยิ่งโดยคือหนูอ่ะ ชวนพี่ลีมาเล่น MV เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้ว ตอนสมัย You Prince the Series ไม่รู้ใคร
อ๋อ
ทันไหมประมาณเกือบ 10 ปีแล้ว
อันนี้คือเคยรู้จักกันอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะคือเคยร่วมงานกับพี่ลีตอน You Prince the Series ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเรื่องแรกของปุยเมฆเลยที่เข้ามาในวงการแล้วได้เล่น You Prince อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นเรื่องแรกก็เลยแบบเออพอมันเป็นเพลงที่แบบนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆอะไรเก่าๆก็เลยแบบ พี่ลีเนี่ยแหละ
อืม
<laughs> ที่จะเป็นแบบตัวแทนสิ่งนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยชวนเขามาเล่น MV ให้อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ซึ่งเอาจริงบรรยากาศหลักๆจะเห็นเหมือนอยู่ที่โต๊ะอาหาร ซะส่วนใหญ่เนาะแล้วเราก็ต้องเล่นแบบหลายมูดหลายอารมณ์มากๆเล่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช
ย
คืออยู่บนโต๊ะทั้งวันเลยค่ะวันไทย
หนึ่งวันได้ไหมเต็มเต็ม
หนึ่งวันอยู่กับอาหารบนโต๊ะ
อุ้ยหมดไปกี่จานคะเนี่ย
<laughs> กินไปเรื่อยๆค่ะกินไปทั้งวัน
เรื่อยๆเนาะ <laughs> ดีจังเลยน่ารักมากแล้วพี่ลีพอเขาได้ฟังเพลงแล้วเขามีแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
feedback อะไรกลับมาบ้างไหม
โอ้เขาก็บอกว่าเออแบบเพลงแบบกินใจกินใจมีความแบบอาแบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่วันนั้นที่ถ่าย MV มันก็แบบด้วยความที่ MV มันจะเป็นการวน loop ใช่ไหมคะเราก็ต้องถ่ายฉากเดิมๆซ้ำๆแต่เปลี่ยน
ค่ะ อ๋อ
action ไปเรื่อยๆมันก็เลยแบบว่าเหมือนแบบพอหลังๆอะเริ่มแบบเริ่มทำกันเป็นอัตโนมัติแล้ว <laughs> ว่าแบบว่าแบบเอ้ย
อืม
เดี๋ยวต้องเล่นอย่างเงี้ยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็สนุกดีค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าร่วมงานกับพี่ลีก็ไว้ใจกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
ค่ะ อืมดีเลยอะถ้างั้นถามถึงความท้าทายในการทำเพลงเลยดีกว่าเพลงนี้สำหรับเราท้าทายยังไงบ้าง
ท้าทายตรงที่ว่าเพลงนี้แบบ มันใช้อารมณ์เนี่ยแหละอืมใช้อารมณ์ในการมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยตัวปุยเมฆเองเพลงที่ผ่านมาที่เคยปล่อยอะค่ะมันก็จะเป็นเพลงสดใสน่ารักซะส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
in love อะไรอย่างงี้
เนาะอืม
ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าอันนั้นอะคือ comfort zone ของเราทางถนัดของเราแต่ว่าพอมาอันเนี้ยมันเป็นเพลงที่เศร้าแล้วก็อาจโตขึ้นมาหน่อยมีความแบบ mature ในการใช้ชีวิตขึ้นมาหน่อยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันท้าทายดี
ค่ะ อืม อื
เออท้าทายในแง่ว่าเราก็ต้องเอาอารมณ์ของเราไปใส่ในงานนี้ค่อนข้างมากกว่าเพลงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ม ค่ะ โอ้จริงๆอยากถามเหมือนกันเพราะว่าอย่าง3ซิงเกิลที่ผ่านมาอย่างที่น้องบอกว่ามันก็จะเป็นเพลงสดใสน่ารักหน่อยอะเนาะ
อืมอืมอืม
ทำไมเพลงนี้ตัดสินใจว่าเอ้ยเป็นเพลงช้าดีกว่า
อืมอยากเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆด้วยแหละอืมอยากให้แบบว่าเหมือนคนฟังแบบได้ฟังเพลงเศร้าจากปุยเมฆบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราประสบพบเจอมาแล้วเราก็อยากเล่าออกมาในรูปแบบเพลงเพลงหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ซิงเกิลที่ผ่านๆมาของปุยเมฆค่ะคือทุกเพลงมันก็เป็นเกิดจากตัวเราหมดแหละใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเราก็มีทั้ง
ค่ะ อื ม อืม
mood ดีสมหวังสดใสเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้เพลงของเรามันเป็นตัวแทนในการบอกความรู้สึกของเราที่เราอยากเล่าออกมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อ่าแล้วกระแสตอบรับจากแฟนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
อ่า โอ้โอเคเลยค่ะทุกคนแบบก็รู้สึกว่าแบบแฟนๆก็บอกว่าเออแบบอินมากเลยรู้สึกแบบไม่แบบไม่ค่อยได้ยินเพลงเศร้าจากปุยเมฆมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรอบนี้พอมาเป็นเพลงเศร้าเขาก็แบบเขาก็อินไปกับเราก็บอกว่าเออฟังแล้วแบบรู้สึกนึกถึงคนเก่าแบบเออรู้สึกแบบเศร้าเหงาไปเหมือนกับเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ทำให้เขาแบบเอออินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า เออ เนาะจะได้มีอีกสักเพลงหนึ่งที่เขาแบบเอาไว้ฟังเวลาที่คิดถึงใครสักคน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพอปล่อยไปอย่างนี้คนเก่าๆมีใครมาเคลมไหมเธอแต่งเพลงนี้ให้ฉันเหรออย่างเงี้ย
เอาจริงแอบเมา <laughs> เอาจริงแอบเมาเหมือนเป็นเพลงเรียกแฟนเก่า
เฮ้ยเมาเลย อ่ะทุกคนฟังอะยังไง ใช่ไหมล่ะ
คือมันจะมีบางคนทักมาแบบที่หายไปประมาณแบบหลายปีอะไรอย่างเงี้ยหรือคนคุยอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาหายไปแบบจากหนูแบบหลายปีหรืออยู่ดีเขาก็ทักกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อะไรนะหมายถึงว่าก็ทักมากลับมาเป็นเพื่อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ เออ
ก็มีบ้างมีบ้างก็แอบรู้สึกว่าเป็นเพลงเรียกแฟนเก่า
มันต้องมีบ้างแหละว่าเธอแต่งเพลงนี้ให้เราปะเนี่ย
เออใครใครคิดถึงคนเก่าลองแชร์เพลงนี้ดู
แล้วเดี๋ยวจะเรียกคนเก่ากลับมา แต่เอาจริงๆกลับมามันไม่ต้องแบบจำเป็นว่าจะต้องกลับมาเป็นแฟนกันเสมอไปเนาะบางทีแค่กลับมาอัปเดตชีวิตกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่เอาจริงเอาจริงอันนี้ขอพาดพิงนิดนึงแล้วกัน
ได้ค่ะ
มีคนคนหนึ่งที่เขาหายไปจากชีวิตเรานานมากแบบ โห5-6 ปีแล้วอะที่เขาหายไปเลยแบบไม่ได้คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เนี่ยเขาก็เพิ่งกลับมาทักแล้วก็คือไม่ได้เชิงว่าเราจะมาคุยกันต่อหรืออะไรอย่างงี้แต่เขาบอกว่าเออแบบเออก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้ว
โอ้ ไม่ทักเลย
การที่เราเลิกลากันไปหรือการที่เราแบบว่าเหมือนแบบอาจจะเคยมีปัญหากันตอนนั้นแต่พอเวลาผ่านไปอะทุกอย่างมันเริ่มซาลงเราเริ่ม
อืม
เข้าใจในเหตุผลทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการกลับมาเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ได้แย่เสมอไป
จริง
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่เรื่องราวของแต่ละคนว่าพบเจออะไรกันมาถ้าเลิกกันไม่ดีก็อาจจะยากแต่ถ้ามันเลิกกันดีอะไรอย่างเงี้ยพอมันเวลาผ่านไปแต่ละคนได้
อืมอืม ค่ะ
move on ไปเจออะไรใหม่ๆโตขึ้นแล้วผ่านช่วงเวลาหลายๆอย่างมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงๆสิ่งที่มันผ่านมามันก็เป็นสิ่งที่สอนเราให้เราเป็นเราทุกวันนี้
ค่ะ เออ
เพราะว่าปุยเม่ก็ต้องบอกว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะจบยังไงจบดีหรือจบไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็สอนให้เราเป็นเราในทุกๆวันนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเป็นไปได้
จริง
เราก็เป็นคนที่ไม่ได้อยากตัดใครออกไปจากชีวิต
ใช
อ่าใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเพราะว่าการเลิกกันมันไม่จำเป็นต้องแบบไม่เจอหน้ากันอีกเลยแบบลาก่อนเธออะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าก็ดีใจอะค่ะดีใจที่แบบว่าเออบางทีแบบเออมันก็ทำให้แบบเออคนที่เขาแบบเคยหายไปจากชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็กลับมาในรูปแบบเพื่อน
่ ตัดขาดอะไรเงี้ยเนาะ ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ
จริงจริง
นี่ว่าเป็นเรื่องราวดีๆใช่ค่ะ
น้องๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ฉันเลิกกับคนนี้ฉันจะไม่คุยกับเขาเด็ดขาดเขาทำฉันไว้เจ็บมากอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ เออแต่ถ้าเขาทำเราไว้เจ็บแล้วเราแบบมันเจ็บมากมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปไม่ต้องกลับไปก็ได้เออ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะ อันนี้แชร์เหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่ก็เคยมีไอ้กรณีที่มันเจ็บมากแต่สุดท้ายพอผ่านไปอ่ะ10สมมติ10ปีอาแบบ
อ่าค่ะ อืม อืม
ไอ้ความรู้สึกเจ็บมากมันหายไปแล้วว่ามันเหลือแต่ความแบบอ๋อจำได้ว่าเราเคยไปทำอะไรมาบ้างเคยมี
มันหายไปแล้วเรา
moment ดีๆด้วยกันแค่นั้นเอง
อืมอืมใช่แล้วปุยเมฆว่าเวลาจะช่วยทุกอย่างใช่ว่าแบบมันจะทำให้แบบทุกๆความเจ็บเบาบางลง
ช่วยเนาะ อู้
แล้วความสิ่งที่หลงเหลืออยู่จะเหลือแต่เรื่องดี
เนี่ยไปแต่งอีกเพลงได้เลยนะเนี่ย
ๆเดี๋ยวจดก่อนเดี๋ยวขอจดก่อน
เห็นไหมเวลาทำให้ทุกความเจ็บเบาบางลงเฮ้ยขนลุ่กนะ
ใช อืม
ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังแบบว่าเผชิญสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้อยู่กำลังคิดถึงใครสักคนก็ลองเอาเพลงนี้ไปฟังดูได้หรือว่า
อืม
อาจจะแบบโพสต์ลอยๆจะมีใครกลับมาทัก
โพสต์ลอยๆเผื่อจะมีคนกลับมา
say hi อัปเดตชีวิตกันนะคะเอางี้ถ้างั้นขอถามน้องปุยเมฆหน่อยดีกว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องเพลงแหละอยากรู้ว่าคืออย่างที่อัปเดตไปตอนแรกว่าน้องปุยเมฆทำหลายอย่างมากเนาะเพราะว่าจบโทก็เพิ่งจบใช่ไหมแล้วมีตอนนี้ก็คือเหมือนมีคลินิกของตัวเองด้วย
ค่ะ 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 อ่ากำลังทำอยู่ค่ะยังไม่เปิดยังไม่เปิดยังไม่เปิดกำลังใกล้จะ
เห็นไหม ก็คือเริ่มทำธุรกิจแล้วด้วยถูกไหมอ่ะ
ใช่ค่ะก็เริ่มขยับขยายไปคือด้วยความที่พออายุเรามากขึ้นด้วยนะ
อืม
แบบพอแบบว่าพอเราเริ่มโตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราอยากมีสิ่งที่เป็นของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่ปุยเมฆก็ทำงานมาเป็นหมอมาสักพักแล้วแหละประมาณแบบค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วประสบการณ์ที่เรามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกเออเราอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองที่แบบเอาไว้รักษาคนไข้ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออเริ่มมองเรื่องคลินิกส่วนตัวของตัวเองไว้ด้วยอะไรอย่างงี้
ค่ะ อ่า อืม อืม นี่
ใช่ค่ะ
นะคะคลินิกก็จะทำด้วยอะ
อ่ะ
เรียนจบหมอแล้วด้วยนะคะแล้วเห็นแบบโอ้ไปเรียนเสริมนู่นนี่นั่นหลายที่มากแล้วก็เป็นศิลปินด้วย
อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากให้แนะนำน้องๆในเรื่องการ balance เวลาหน่อยดีกว่าเราแบ่งเวลายังไงบ้าง
อืม อ่าก็จริงๆถ้าต้องดูก่อนว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียนอยู่หรือเปล่าหรืออะไรเปล่าคือถ้าอีกถ้าเราช่วงที่เรียนอยู่ก็อยากให้โฟกัสการเรียนแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะโฟกัสการเรียนแล้วเราจะไม่ทำอย่างอื่นเลยอาจจะมีงานอดิเรกที่ชอบสิ่งที่ทำแบบออกไปเล่นดนตรีออกไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือไปดูหนังหรือไปอะไรทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เอาการเรียนให้พอการเรียนมันผ่านไปได้อะหลังจากนั้นอะ
อ่า อืม ค่ะ
เราจะรู้สึกแล้วว่าชีวิตเราพอเราเริ่มเป็นอิสระขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะแบบได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเวลามากขึ้นก็
อืม
ถ้าเกิดน้องๆที่ดูอยู่แบบยังเรียนอยู่ก็ ตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าลืมหาเวลาแบ่งไปทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบด้วยเพราะปุ้ยเมฆก็รู้สึกว่าเรื่องเราวพวกงานอดิเรกเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราโตขึ้นได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ เฮ้ยอย่างตอนน้องปุยเมฆลอง cover ใน YouTube อันนี้คือเราก็เรียนอยู่ด้วยปะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ช่วงนั้นยังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่
โอ
ใช่ค่ะก็เป็นงานอดิเรกอีกอันหนึงแล้วก็
้
ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นใบเบิกทางอีกอันหนึ่งที่ทำให้ปุยเมฆได้เข้ามามีโอกาสได้ทำเพลง
อืมอืม ค่ะ
ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่ได้แบบไม่ได้ตัดสินใจ cover ลง YouTube ไม่ได้อะไรก็อาจจะไม่มีคนเห็นว่าเออเราเอ้ยเรายังแบบพอทำสิ่งนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกที่ทำให้เราได้มีโอกาสเติบโต
อืม อ่ะ
มาจนทุกวันนี้อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ นะคะอยู่ในช่องทางเยอะเนาะจริงๆลงช่องทางไหนก็ได้เลยโชว์ความสามารถของตัวเองได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมอืม ใช่ใช่ใช่
นะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น้องๆหลายๆคนอาจจะมองเป็นไอดอลเลยนะเพราะว่าความสามารถรอบด้านมากๆเลยนะคะไหนๆมาแล้ววันนี้อยากจะให้ร้องสดเพลงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
อืม ได้ค่ะ
อ่ะทุกคนเตรียมทิชชู่นะคะ <laughs> มันต้องมีน้ำตาไหลกันไปข้างหนึ่ง <laughs> มาค่ะ
โอเค เพลงนี้ยังเป็นของเธอแม้จะผ่านไป นานเท่าไร ยิ่งคิดถึงเธอทุกครั้งที่ได้ฟัง แม้วันนี้ไม่ได้รักกันแต่ทุกครั้งที่ได้ยินมันภาพวันเหล่านั้นของเราก็ย้อนคืนกลับมา เพลงนี้ยังเป็นของเธอค่ะ
เสียงใสมากคุณน้องดีมากเลยถ้างั้นให้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยดีกว่าค่ะติดตามช่องทางไหนได้บ้าง
ฝากด้วยนะคะ ได้ค่ะก็ก่อนอื่นฝากเพลงก่อนนะคะฝากเพลงชื่อว่าเพลงนี้ยังเป็นของเธอนะคะของ
ได้ค่ะ
PUIMEKSTER นะคะก็ปล่อยให้ฟังแล้วทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็ดู MV ได้ทางช่อง YouTube PUIMEKSTER นะคะแล้วก็สามารถติดตามปุยเมฆได้ที่ IG @PUIMEKSTER นะคะหรือว่าทาง Facebook YouTube IG Facebook ทุกอย่าง
ได้หมดเลย
PUIMEKSTER หมดเลยค่ะ
ใช้ชื่อนี้นะคะใช้มาตลอดด้วยแล้วก็จะใช้ต่อไป
ใช่ค่ะ
นะ
Take over พี่บอยแล้ว
เลิศมากงั้นวันนี้ให้ปุยเมฆแบบรับบทเป็นดีเจท่านหนึ่งดีกว่าส่งเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ช่วงบ่ายๆรู้สึกว่าเหงาเหงาเศร้าๆคิดถึงใครบางคนหรือว่าคิดถึงสิ่งเก่าๆอยู่นะคะ ก็ ลองฟังเพลงนี้ดูนะคะ เพลงนี้ยังเป็นของเธอนะคะ หวังว่าจะเป็นเพื่อนให้กับทุกคนได้ในบ่ายวันนี้นะคะ
เย้